โอเคผมขอ โอเคนะผมขอสวัสดีทุกท่านโอ้โหเน็ตช้ามากไม่รู้เพราะอะไรนะโอเคเรามาเล่น Hunger Games ใน Minecraft นะครับผม ต้องบอกว่า เขาเล่นกันมาหมดแล้ว เราไม่ยังไม่ได้เล่นเลยไล่ตีกันไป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  ไล่ตีกันไปโอ้ my god เดี๋ยวเราต้องไปทางนี้แล้วแหละเพราะว่า <laughs> ไม่มีอะไรเลย อุ้ยไอตาลุงคนนั้นไอตาลุงคนนั้นเหมือนโหด โอ้เบ็ดตกปลาโอ้ my god เอามาทำอะไรเนี่ย เฮ้ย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  รู้สึกเหมือนมีคนฟาร์มอยู่ฝั่งนี้ เห็นแบบไกลๆ โอ้ยซุป โอเคเยี่ยม มีหมวกมีนี่มีนั่น โอเคใส่ไปก่อน โอเคฟางโอ้โหเอามาทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยฟับดาบโอเคเยี่ยม ไม่มีนะ ฟับหมวกรองเท้า โอเคโอเคโอเคเลย โอ้โอ โอ้โอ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 ้ โอ้ my god สองตัวทีมด้วย สองตัวทีมด้วย สองตัวทีมเลยมึงเห็นไหมน่ะ มึงไม่เห็นเลยเหรอกูจะฆ่ามึงแล้วนะ See you again โอ้โห ซุปเอาไว้ตรงนี้ โอ้โอ โอ้โอฆ่ากันฝั่งนู้นว่ะ มันฆ่ากันแล้ว ไปไหนเอ่ยไปไหนเอ่ยไปไหนเอ่ย อยู่ไหนอยู่นี่แน่นอนฮะเมื่อกี้เห็นฆ่ากัน เอาไปไหนแล้ววะ โอ้ my god หายไปอย่างรวดเร็ว หายไปอย่างไวไฟมาก หายไปไหนเลย เฮ้ย หายเงียบไปเลยอะอะไรวะ เงียบกริบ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 แมนเงียบกริบ โอ้ย แปลว่า เราต้องไอ้นี่แล้วแหละ ไปทางที่เราควรที่จะไปแล้วแหละเพราะว่าเมื่อกี้แม่งทีม2คนเลยเราคงไม่ไหวฮะถ้าเกิดเราจะ ไอ้นี่กับมัน ตอนนี้อยู่ห่างๆแบบห่วงๆไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> นะฮะอยู่ห่างๆไว้ก่อน อุ้ย2คนด้วย stone sword ถ้าเกิดเรามี stone sword เราจะโหดมากแต่เราต้องขึ้นไปดูก่อนว่า stone sword มันอยู่ไหนกัน โอ้ ฮัลโหล ลูมีใครอยู่ไหม ไม่มีใครเลยอ่ะ โอ้โห เมื่อกี้มีอาหารเอาอาหารมาหน่อย เผื่อได้กินเผื่อได้ใช้ โอเค โอเคแมน มีใครไหม ไม่มีนะ ไม่มีนะไม่มีนะไม่เอาไม่เอาไม่เอาถ้าเกิดมีอย่าเพิ่งมีเลย โอ้ชุดเหล็กไอชุดทอง ขวานหินโอ้โห โอ้เอาไงดีวะเนี่ย เอาไงดีวะครับ โอ้โอ โอ้โอ เฮ้ย ไอทีมสองคนนั้นแน่เลยอะ ถ้าเกิดเราจะบวกเรา อาจตายได้ มันขออย่าเพิ่งบวก เฮ้ยอยากได้ดาบหินว่ะ stone sword ครับ stone โอเค โอเค โอเคอยู่โอเคอยู่โอเคอยู่ มีใครเปล่ามีใครเปล่า ชุด เราไม่มีแล้วอ่ะ เราไม่มีทางเลือกแล้วครับเราต้อง ใช้ดาบอันนี้แล้วแหละ เราไม่มีทางเลือกแล้ว archer โอ้โหใช้ธนูยิง ช่างโหดร้ายเยี่ยงนี้ทำไมมันโหดนี้วะ อะไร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  เอ้ย โอ้โห โหดไปไหม ตอนนี้ ต้องการ I want มาก want มาก ฉัน want มาก <laughs> กูชนะ หมวก หนึ่ง แหมเราโหดอย่างนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> ไม่อยากรู้ว่าเราโหดตั้งแต่แบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เอาวะเอาวะเริ่มเอาแล้วเว้ย มีเพชรอยู่2อัน โอ้โห เราต้อง enchant ก่อน เราควรที่จะ enchant ก่อนเราควรที่จะ enchant ก่อน100กว่าบล็อกเลยโอเค น่าจะปลอดภัย อยู่นะ เอาไว้นี่ เฮ้ยอย่าพึ่งนะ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  โอ้ย unbreaking ไอ2โอเคเอางี้ไปนะเฮ้ยเดี๋ยว เราน่าจะอย่างอื่นได้อยู่ โอเคหมดกัน มา เราพอไหวอยู่ เราต้องพอไหว เราพอไหวอยู่เราพอไหวอยู่ต้องไหวสินะต้องไหวสินะมัน teamer หรือเปล่าทีมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ ปรับ ดูตรงนู้นสิดูตรงนู้นตรงนู้นชุดทองหมดเลย โอเค โอเค โอเคโอเค double kill double kill man oh my god โอ้โห อาทีม จริงพวก โหมันไม่กูไม่ได้ทีมกูไม่รู้จักมันเข้าใจไหมโอเคนะฮะก็ต้องขอบคุณน้องๆที่รับชมไว้เจอกันใน EP หน้าฮะโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับผม